สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อ <laughs> วันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงมันเป็นคือเก่าให้พี่น้อง หนาวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ฮ้อนมื้อนี้หนาวเนาะ มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่สาวหลิงมาไส อันออกแต่เฮือนน่ะทาแป้งทาสติ๊กพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามาฮอดน่ะเบิดแล้ว
หากสลิงบ่บอกเฮ็ด เอฟ ซี สิฮู้
เออหน่อยหน่อยเพิ่นว่าว่า ออกแต่เฮือนบ่ทาบ่บ่ทาพ่อแม่พี่น้องออกเบิดเนาะสติ๊กกับแป้ง
กุญแจรถได้ใส่
อยู่ อ้าว สาวหลิงมื้อนี้มา
บอกเพื่อน เอฟ ซี สิบ่ฮู้
จะหน่อยบ่ฮู้เนาะ
อันนี้
สาวหลิงอัน มาทำบุญอยู่วัดป่ามหาโชคให้พี่น้องสาวหลิงก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะ มื้อนี้ก็บุญฮอดยอดเกี้ยวให้พี่น้องมาฮอด ออกเฮือน สิบโมงเนาะ มาฮอดพี่สิบสองโมงให้พี่น้อง สองชั่วโมงบ่ สองชั่วโมงให้พี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งอยู่ในให้พี่น้องเอ้ยสาวหลิงก็บ่เคยเห็นคือกันนะ คนหลายหลายเพื่อนพี่น้องมาฮอดแล้วเนาะ มากับสาวดอนกับโอไซ <laughs> มากับสองสาว เป็นครั้งแรกเนาะที่เคยมา แม่นเบิดแล้วบ่จักอันนั้น สงสัย
เบิดแล้ว
ใส่ได้แต่ผู้เดียว
เด้เด้
เออ
ยัง
ก่อนสิไปไหว้ขอพรก็ลองท่องก่อนพ่อแม่พี่น้อง ล่อน
รับประทานอาหารก่อน
มากับสองสาวสิ่งเป็นสิ่ง
สิ่งจุด
สิ่งจนกลายสิ่ง
โมง เขาตื่น
เป็นตาแซ่บอะดิ
ตื่นเช้านี่แค่นี้
ล่อน
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ลองท่องก่อนไปขอพร ข้าวเปียกล่อน เวลาเศร้าหาบ่ เวลาเศร้าหาพันกีบ มาเด้อมาเด้อพ่อพี่น้อง
มันมีแต่เนี่ยมันแปล อืม แต่ย่านนะพักเติม
นี่นี่ นี่มา มาลิง
มีไว้ได้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักจะเฮ็ดอีหยังเนาะผู้นั้นก็ได้ อ้าว
อย่าเฝ้าแป๊บนึง
แหน่โอ้
ยังยังไม่ได้
<laughs> โอ้ยกินข้าวแล้วก็ไปอั่น
เอานี่มามา
จุดธูปขอพรก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มา
โอ้ยอีนายอันนี้ก็ได้
เลยไป เสียงโทรศัพท์มึงโบใส่
อืมของเขา
เฝ้าเด้อ
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็นมาเอา
โอ้ย บังบ่
หนึ่งสอง ห้าเอ้ยโอใช่นะมันไม่ได้เรื่องจะกี่โอใช่เนาะ
<laughs>
นี่ที่มันเป็นใช่ เอาไหมเอาไหม โอใช่กล้องมึงหันนะเสีย
บรรยากาศพ่อพี่น้องทางย่าง
กล้องเตะคือหัวใช่ปะ
อืม
สัญญาณไม่ได้เด้อ
คนกะลาดพ่อพี่น้องเพราะมื้อนี้เป็นมื้อวันศีลเนาะพี่เลิกก็มากราบไหว้ขอพร นี่เป็นครั้งแรกของสาวลิงที่ได้มาเนาะ
สบายดี เอฟ ซี
พญานาคเอาหางเนาะเข้าใจผิดว่าเป็นหัวไหม หางพญานาคอู้ยาวนี่เนาะ อากล้วยสาธุ แบบบ่ต้องเงินพัวเลยนะเนาะ <laughs> ว้าวยาวลีจักจักแมทเนาะเฮ้ย พญานาคก็ยาวยาวพ่อพี่น้องเอ้ยเจ้าลิงก็บ่เคยมาจากเถื่อเนาะบุญฮอดยอดเทิงมื้อนี้ก็ อืมคุณมากราบไหว้ขอพรเต็มอยู่พ่อพี่น้อง มาทางนี้มาโซนท้าวเวสสุวรรณพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนหลายหลายเรียนคิวกันเนาะ จนบ่มีบ่อนเข้าพ่อแม่พี่น้อง สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็เอาบุญนำกันเนาะ อยู่ดีมีแฮง ไปไสมาไสก็ให้เดินทางปลอดภัยทั้งเรือทั้งน้ำทั้งยนต์กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้ท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเนาะทุกคนผู้ที่มากราบไหว้ขอพรและผู้ที่เห็นคลิปนี้เนาะ เป็นครั้งทำอิฐของสาวหลิงเนาะที่ได้มา เป็นบุญมาฮอดยอดถึงพ่อแม่พี่น้อง คนหลายเนาะ
อืม ใส่ สาวหลิงอธิษฐานโดนดีพี่น้อง ขอเรียกพบโตบ่เนาะ
ถ่ายอยู่บ่หรือไม่ถ่ายเลย
ข่อยบ่ข่อยอัดอะไร
อันแล้วแหละถ่าย สร้างน้ำตกตาด ลืมแนะนำธูปพ่อแม่พี่น้อง ธูปสีขาวกับมาไหว้พระขาวเนาะส่วนธูปสีแดงกับไปไหว้ท้าวเวส
เตงอัดวิดีโออยู่
เบิ่งทางก่อนเด้อ นี่เป็นบ่อนเพิ่นจะสร้างน้ำตกตาดพ่อแม่พี่น้อง สร้างสร้างน้ำตกตาด อันนี้จะเป็นบ่อนที่สามที่เราจะมากราบไหว้ขอพรเนาะเพราะว่ามีสามบ่อนพ่อแม่พี่น้อง มี พญานาคพระพุทธรูปขาวแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณเด้อมีสามบ่อนเนาะ อันนี้เป็นบ่อนที่สามของเราเนาะเป็นบ่อนพญานาคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมบ่ถือ ป่วยเขาไปหาเพิ่นบ่เออ อืมใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็จบสมีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พบกันคลิปใหม่เนาะ สบายดี